สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสงฮวงจุ้ยลวงจริงครับ วันนี้นะแนะนำ วิชาของ เป้อจีชี้แถวตั้งแต่ต้นต้นตั้งแต่เริ่มต้นนะ เอ่ออย่างไรเรียกว่าเป้อจีชี้แถวจริงๆก็คือลวงจริงนะครับ สมัยจริงสมัยก่อนนะ เอ่อคนจริงนะชอบไปให้ตาหมอดูตาบอกดูก็ส่วนใหญ่จะเป็นเป้อจีชี้แถวนะ แต่ หลังๆนี้นะคุณศึกษาเป้อจีชี้แถว มากขึ้นครับแต่บางคนยังยังไม่รู้นะ เอ่อก็เอ่อ ไม่รู้ว่าอย่างไรเรียกเป้อจีชี้แถวแต่ง่ายๆเนี่ยก็คือแบบนี้ เป้อจีชี้แถวก็คืออักษรเป็ดตัวอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเรียกว่าป้อยหยี ถ้าชี้แถวนี่นะ อ่าอันนี้ก็ มีแถวเสาปี อ่าเช่นปีนี้ ปีนี้เป็นปีอีกจีนะเสาปี เดินแก่ซิง วางเป็นซิงบี เวลาเป็นอีกบีนั่นเรียกว่า เสาปี เสาเดิน เสาวาง อ่าเสาเวลา เห็นก็พวกหยีชี้แถว อย่าอย่าดูว่าพวกหยีชี้แถวแค่แค่เป็ดตัวนะเขาก็สามารถอ่างพึ่งรวงของเราได้ อ่าเพราะอ่างยังไงเพราะเขาจะอ่างแบบนี้ ทั้งปีเขาจะเขาก็จะดูพ่อแม่อากงอาม่า อ่าหางเดินเขาก็จะดู สังคมพึ่งฝูงครอบครัว เอ่อเอ่อการงาน ผู้ร่วมงานเนี่ยเสาวางก็คือตัวเองกับคู่ครอง ทั้งเวลาก็คือลูกหลานหรือลูกน้องหรือ ชีวิตยามแก่เนี่ยแค่สี่ สี่เอ่อสี่เสาเป็ดตัวสามารถดูถึง พึ่งหลวงได้อ่าครับวันนี้ผมสั้นๆก่อนแล้วก็ค่อยๆแนะนำทีหลัง